สิบเอ็ด ปีโตไวจนใจคอไม่ค่อยดี เปิดภาพน้องนาวาลูกสาวอ้อม พิยดา โตเป็นสาวแล้ว ฉายแววนางเอกได้แม่เป๊ะ อ้อมพิยดาถึงกับบอกใจคอไม่ค่อยดี ลูกสาว น้องนาวาวัย สิบเอ็ด ปีเริ่มโตเป็นสาวแล้วโตไวมากๆ อ้อมพิยดา เรียกได้ว่าวันเวลาไม่เคยรอคอยใคร แถมยังผ่านไปอย่างรวดเร็ว เผลอแค่แป๊บเดียวเท่านั้น น้องนาวาลูกสาวของนางเอกผู้จัดละครชื่อดัง อ้อมพิยดาจุฑารัตนกุล กับสามีหนุ่ม อาร์ต ศรา ก็อายุ สิบเอ็ด ขวบแล้ว ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่วัยรุ่น ความสวยก็คือตามคุณแม่นางเอกมาแบบติดๆ อ้อมพิยดาถึงกับบอกใจคอไม่ค่อยดี น้องนาวาวัย สิบเอ็ด ปี เริ่มโตเป็นสาวแล้ว ล่าสุด ยี่สิบเอ็ด มกราคม สาวอ้อมพิยดา ก็ได้ออกมาเผยภาพของลูกสาวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอท อ้อมพิยดา ที่บอกตัวเองใจคอไม่ค่อยดีแล้ว พอลูกสาวโตไวมากๆ โตไวเหลือเกินลูกสาว พ่อแม่ใจคอไม่ค่อยดีเลย แต่ก็คงเป็นธรรมดาแหละเนอะ ต้องทำใจ สิบเอ็ด ขวบ งานนี้ไม่ว่าจะแม่แม่คนบันเทิง รวมถึงแฟนคลับที่ติดตามครอบครัวนี้ ก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกัน เช่น เฮ้ย ทำไมลูกเป็นสาวแบบนี้ ป้าจะเป็นลม เป็นสาวแล้ว ยังซนเหมือนเดิมไหม สาวค่ะสวยด้วยค่ะแม่ อุ๊ย โตเร็วจัง สูงด้วย สวยด้วย อ้อนแม่เหมือนเดิมไม่ต้องกลัวค่ะแม่ สูงขายาวเข่าดี สวยมาก น่ารักมากจริงๆลูก